Toyota RAV สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นหนึ่งใน SUV ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจากค่ายโตโยต้าที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ในยุคใหม่ทั้งด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยการออกแบบภายนอกของรุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่ง ทันสมัยและมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นด้วยเส้นสายตัวถังที่คมชัด กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ใหม่ไฟหน้าเลดที่ออกแบบบางเฉียบและเฉียบคมมากขึ้น ผสมผสานกับกันชนหน้าและไฟตัดหมอกที่ถูกจัดวางอย่างลงตัว ด้านท้ายรถมีไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกกว้างและมั่นคงขึ้น ประตูท้ายเปิดไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรีที่เพียงแค่ใช้เท้าแตะใต้กันชนหลังก็สามารถเปิดประตูได้อย่างง่ายดาย ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบให้หรูหราและกว้างขวางมากขึ้น การตกแต่งเน้นโทนสีเข้มผสมกับวัสดุพรีเมียมที่สัมผัสนุ่ม เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงรองรับสรีระได้ดีและสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง เบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระทำให้เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ระบบแสงสว่างภายในเป็นแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้ตามความชอบเพิ่มบรรยากาศในการขับขี่ให้น่ารื่นรมย์ขึ้น เทคโนโลยีที่ติดตั้งมากับ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก นับว่าทันสมัยและครบครันหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่กว่าเดิม รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางที่ใช้งานง่ายและมีความแม่นยำสูง ระบบเสียงจาก เจ บี แอล ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดและกระหึ่มรอบทิศทาง แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลากหลายตามความต้องการของผู้ขับขี่ อีกทั้งยังมาพร้อม Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญเช่นความเร็วและระบบนำทางขึ้นบนกระจกบังลมหน้าเพื่อเพิ่มความสะดวกและปลอดภัย ในด้านสมรรถนะ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและระบบไฮบริด โดยเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตรพัฒนาขึ้นให้มีอัตราเร่งที่ดีและประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม ส่วนรุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อให้สมรรถนะที่นุ่มนวล ประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดถูกปรับแต่งใหม่เพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นและตอบสนองทันใจ รุ่นไฮบริดยังมีโหมดการขับขี่ อี วี โหมดที่สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนได้ในระยะสั้น เหมาะสำหรับการขับในเมืองที่ต้องการลดมลพิษและเสียงรบกวน ระบบขับเคลื่อนของ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี โดยระบบ เอ ดับเบิลยู ดี ถูกพัฒนาให้มีความฉลาดยิ่งขึ้น สามารถปรับการจ่ายแรงบิดไปยังล้อแต่ละข้างตามสภาพถนนและการขับขี่ เพิ่มความมั่นใจในการควบคุมไม่ว่าจะเป็นบนถนนแห้ง ลื่นหรือขรุขระนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่น Eco Normal Sport และ Trail Mode สำหรับการลุยทางวิบาก ความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นที่โตโยต้าให้ความสำคัญ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งรวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อม Stop and Go ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมช่วยดึงพวงมาลัย ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงระบบเตือนมุมอับสายตาและเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง นอกจากนี้ยังติดตั้งกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อช่วยในการจอดและการขับขี่ในที่แคบ ความสะดวกสบายเพิ่มเติมยังรวมถึงระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยก สาม โซนที่ควบคุมได้ทั้งผู้ขับผู้โดยสารด้านหน้า และผู้โดยสารด้านหลังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งทั่วห้องโดยสารรวมถึงแท่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์และควบคุมบางฟังก์ชันผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือก็มีให้ใช้งานเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ยุคใหม่ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงใหม่ โดยใช้วัสดุดูดซับเสียงและกระจกกันเสียงพิเศษ ช่วยลดเสียงลมและเสียงถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การขับขี่เงียบและผ่อนคลายมากขึ้น เหมาะกับการเดินทางระยะไกล ในด้านการออกแบบที่ยั่งยืนโตโยต้าได้ให้ความสำคัญกับการใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นการใช้วัสดุรีไซเคิลในบางส่วนของห้องโดยสาร และการลดน้ำหนักตัวรถเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การขับขี่จริงของ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นคงและควบคุมง่าย พวงมาลัยถูกปรับให้มีความแม่นยำสูงขึ้น ช่วงล่างใหม่ให้การทรงตัวที่ดีบนถนนทุกสภาพผิว และยังคงความนุ่มนวลในการโดยสาร แม้ในเส้นทางที่ขรุขระก็ยังให้ความสบายและมั่นใจ ระบบเบรกมีประสิทธิภาพสูงตอบสนองได้ทันที ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ยังมุ่งเป้าไปที่กลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการความอเนกประสงค์ โดยมีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง รองรับการพับเบาะเพื่อบรรทุกสิ่งของชิ้นใหญ่ได้สะดวก ประตูท้ายไฟฟ้าและพื้นที่บรรทุกที่ต่ำลงทำให้การยกของเข้าออกง่ายขึ้น โดยรวมแล้ว Toyota RAV สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความสปอร์ต ความทันสมัยเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและความปลอดภัยที่รอบด้านตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัยในวันหยุด เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถ SUV ที่เชื่อถือได้ ประหยัดดูดีและเต็มไปด้วยนวัตกรรมใหม่ที่จะทำให้การขับขี่เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจมากขึ้นอย่างแท้จริง